สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณอ้อมแกงใต้กันนะคะ วันนี้เรามาทำหน่อเหรียงกัน เตรียมหน่อเหรียงไว้ไปทำกับข้าว อันนี้เป็นหน่อเหรียงที่ว่าเพาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ อันนี้เพาะเสร็จแล้วเป็นดำๆ เป็นคมๆ แบบนี้เลย เราก็มาแกะ มาแกะ เอาเปลือกดำๆ ออก พอเอาเปลือกดำๆ ออก เราก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้สวย รากสวย แบบนี้เราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เตรียมไว้ทำกับข้าว บางคนเรียกหน่อเหรียง หน่อเหรียง ลูกเหรียง แล้วแต่เรียก แต่ความเหม็นนี่ก็คือเหมือนเดิม เรียกพันปรือก็คือเหม็นเหมือนเดิม หรอยเหมือนเดิม อันนี้เราทำหน่อเหรียงปลอดสารพิษ ปลอดภัย เอาไว้ทำกับข้าวให้ลูกค้ากิน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ